เมื่อกี้สอน อาจารย์โชติกาเนาะ
โจทย์สมการ
โจทย์สมการขึ้นมาแล้วก็ให้ตัวอย่างเลย
ไม่ค่ะทวนก่อนครูไป
ทวนให้ต่อ ไป
ค่ะ
หานิดนึงทวนก่อนแล้วทำไงต่อ
ทวนวิธีการหา วิธีการแก้สมการค่ะก็ทวนแล้วก็ยกตัวอย่างใหม่
ตัวอย่างหนึ่งกับสอง
ตัวอย่างที่หนึ่งตัวอย่างที่สอง
ถ้าให้จบเรื่องโจทย์สมการ จบความมาทำไงบ้างหนึ่งให้ตัวอย่างปั๊บแล้วก็
ถ้าจบนะคะก็คือให้ตัวอย่าง แล้วก็เอาตามขั้นตอนนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการอ่านแล้วก็ทำวิเคราะห์โจทย์ กำหนดตัวแปร แก้สมการเขียนคำตอบค่ะ
อันนี้พาทำเนาะ ขั้นที่หนึ่งขั้นที่ห้าวิเคราะห์ได้ไหมว่าทำยังไงบ้าง ขั้นที่หนึ่งเมื่อกี้เห็นบอกว่านำเข้าสู่ตัวอย่างเนาะตั้งโจทย์ปัญหา ใช่ไหม ที่สองครูยกตัวอย่างใช่ไหมขั้นสาม ขั้นสาม ให้แบบฝึกหัด ขั้นสี่ห้าวางแผนทำไงบ้างไม่มี หรือคิดไม่ออก
ไม่ถึงค่ะ
ถ้าสัปดาห์หน้าถ้าคราวต่อไป
ค่ะต่อไป
ควรจะทำไงใช่ว่า คือนำเสนอข้อมูลกับ สื่อสารนำเสนอกับ เผยแพร่
ถ้าตามความถ้าหมายถึงถ้าต่อไปถ้าสอนครบกระบวนการแล้ว
ครับ
ค่ะก็จะจัดแบ่งเด็กเป็นกลุ่ม ทำรายงานแยกกัน ทำรายงานตามที่มันจะมีโจทย์หาจำนวน หาอายุ อัตราความเร่งพวกนี้ค่ะคือจะแยกให้ทำแล้วก็ หมายถึงว่าเวียนกันนะคะ ค่ะโจทย์แต่ละกลุ่มจะไม่ซ้ำกันแล้วก็ให้เวียนกันเวียนกลุ่มในการทำ หรือไม่งั้นก็ให้ออกมานำเสนอ
ขอเพิ่มเติมเนาะหนึ่งตั้งคำถาม เคย อยากให้ตั้งคำถามเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่น้อยก็แล้วแต่เช่นถามว่า เดี๋ยวขึ้นเรื่องโจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หรือเรื่องสมการเส้นตัวแปรเดียวก็แล้วแต่ก็ถามว่าไอ้หนูถ้าครูจะสอนเรื่องนี้ ครูจะสอนเรื่องนี้ เธออยากรู้อะไรเกี่ยวกับนี้บ้าง ถ้าอย่างน้อยๆเด็กจะต้องคำถามแหละ อาจารย์ครับโจทย์สมการเชิงเส้นตัวเดียวหรือสมการมันคืออะไรครับคำว่าคืออะไรเนี่ยมันก็คือคำถามแล้ว ลองยกตัวอย่างมาดูหรืออาจารย์ครับมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับคำว่าอย่างเงี้ยคือเด็กไม่รู้เรื่อง ถ้าเด็กบอกว่ามันมีตัว x ใช่ไหมครับนี่คือคำถามคือเจตนาให้เด็กลองตั้งคำถามถามเราดู นี่เราลองไปฝึกตั้งคำถามเพราะว่า ถึงเวลาจริงเด็กจะต้องเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปถามครูเหมือนที่เขาถามอาจารย์ครับเราบอกกันบ้านไหนครับเป็นแบบไหนครับเนี่ยพอถึงในห้องเรียนอยาก ให้เห็นโจทย์ให้เห็นเรื่องเราอาจจะนำเข้าสู่บทเรียนก่อนว่าเราจะสอนเรื่องต่อไปนี้เราจะมีเรื่องการเรียนรู้มีตัว x ตัว y ถ้ากำหนดอันนี้อันนี้อันนี้มาปุ๊บไอ้หนูถ้าคุณจะสอนประเภทเนี้ยถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างเกี่ยวกับการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ อยากให้ลองถามอย่างศิลปะเขาเอารูปมาภาพรูปภาพมาไอ้ดูปุ๊บเนี่ยไอ้หนูจากดูครูจะสอนเรื่องสีนะเนี่ยจากรูปตัวนี้ปั๊บเธอลองถามนี่จะถามอะไรเราบอกว่าอาจารย์ครับทำไม ข้างบนต้องเป็นสีเหลือง ข้างล่างทำไมต้องเป็นภาพเบลอๆครับทำไมต้องมีไฟตรงนี้ครับ ใช้สีอื่นได้ไหมครับ คือเด็กจะถามแบบนี้หลากหลายอะไรก็ได้ให้รู้ว่าอยากเรียนรู้นะเจตนาคืออยากให้สนใจเรียน พอขั้นที่2ปุ๊บเนี่ยเรา ขั้นที่2เราให้เด็กสืบค้น ตามเจตนาแล้วเนี่ยอยากให้เด็กลอง ให้เห็นตัวอย่างอยากให้เด็กลองดูตัวอย่างแล้วนำ สรุปจากตัวอย่างให้เราฟัง ไม่ใช่เราอธิบายตัวอย่าง ไอ้หนูสมมติขั้นตอนขั้นที่2เอาไอ้หนู หนึ่งเขียนโจทย์ให้ก็ได้หรือชี้ให้ดูตัวอย่างหรือในสมุดก็ได้ในหนังสือก็ได้ไอ้หนูดูตัวอย่างที่หนึ่งเอาลอง เล่าให้ครูฟังสิข้อที่หนึ่งมันคืออะไรแล้วมันได้คำตอบยังไง ลองช่วยกันคิดจับคู่ก็ได้เป็นกลุ่มก็ได้หรือคนเดียวก็ได้ ถ้าเด็กตอบได้ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตอบผิดก็ไม่เป็นไรตอบถูกก็ยิ่งดีเราจะรู้ว่าเด็กสนใจคือเจตนาอยากให้เด็กค้นคว้าตัวเองยังไม่ต้องบอก ทีนี้พอเด็กก็ตอบสเปะสปะแล้วเราจึงมาสรุป เหมือนที่เราพาทำอันนั้นคือขั้นที่3นะ ไอ้ที่เราสรุปว่าเป็นแบบนี้นั่นคือขั้นที่3คือสรุปความรู้ที่ถูกต้อง คือเข้าใจเจตนาให้เด็กลองผิดลองถูกคือขั้นที่2เรายังไม่ต้องสอน พอขั้นที่4ปุ๊บเราก็ให้ตัวอย่างการบ้านที่แตกต่างกันแล้วแต่เรา แล้วก็เอาตัวอย่างเนี่ย เอาไม่ใช่เอาการบ้านที่แตกต่างหรือไม่แตกต่างก็แล้วแต่ให้ทำคู่กันหรือทำเดี่ยวกันแล้วแต่เอามาติดบอร์ดลองไอ้หนูลองไปเดินของดูของเพื่อนสิ คือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันถ้าแลกเปลี่ยนเรียนรู้คือได้ที่5เลยถ้าทำแล้วก็โชว์ทำแล้วนำเสนอขั้นที่4คือเจตนา5ขั้นจะเป็นแบบนี้จะเป็นหน่วยใหญ่หรือจะวงเดียวก็ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นไม่หมาย เพราะฉะนั้นอยากหนึ่งฟังลองถามว่า พอขึ้นเรื่องอะไรแล้วแต่ไอ้หนูเรื่องนี้อยากรู้อะไรถ้าคุณจะสอนเรื่องนี้เด็กจะลองฝึกหัดตั้งคำถามถามวิชาอื่นเขาก็ลองฝึกตั้งคำถามเหมือนกัน เข้าใจเนาะ มีอะไรถามไหม โอเคครับเอาขอบคุณครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ